วันนี้ผมก็มีเทคนิคมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับผมเป็นเทคนิคที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับ จะเป็นเทคนิคแบบไหนมาดูเลยครับ เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่องทุนน้อยสร้างรายได้ วันนี้ผมก็มีเทคนิคมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับผมเป็นเทคนิคสำหรับคนทุนน้อยนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงต่ำด้วย จะมีหน้าตาเป็นยังไง จะลงแบบไหนกำไรขาดทุน แล้วก็ข้อดีข้อเสียมีตรงไหนบ้างนะผม เราก็ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นกันผมก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมเอาไว้ก่อนนะผมว่าผมสร้างคลิปนี้ขึ้นเพื่อความสนุกสนานแล้วก็ความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาที่จะชักชวนหรือว่าแนะนำให้ท่านผู้ชมนั้นเข้ามาเล่นนะครับ แล้วก็ไม่มีเจตนาที่จะอบรมหรือว่าสั่งสอนท่านผู้ชมเลย ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูคลิปของผมเพื่อเป็นความรู้แล้วก็เป็นประสบการณ์ ในการที่ท่านผู้ชมนั้นจะตัดสินใจเลือกเทคนิคใด เทคนิคหนึ่งไปทำกำไรในแต่ละวันเท่านั้นนะครับ โอเคผมเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะผมให้ท่านผู้ชมไปกดที่คำว่าสถิตินะครับผม ทุกครั้งที่เล่นนะผมเราต้องดูสถิติก่อนเล่นเสมอนะครับ ก็กดเลยนะครับผม จากนั้นก็กดอันที่2นะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาดูที่คอลัมน์นะครับ หรือว่าแถวนั่นเองนะครับผม แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเรียกนะครับ ให้ท่านผู้ชมจำเอาไว้นะผมว่าเปอร์เซ็นต์ไหนนะผมที่มันมากที่สุดนะครับ ให้ลงไปที่คอลัมน์นั้นนะครับผม ส่วนเปอร์เซ็นต์ไหนที่มันน้อยที่สุดให้เว้นเอาไว้ก่อนนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมเปอร์เซ็นต์มันไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไปเล่นก็ให้เลือกเวลาเล่นที่มันเปอร์เซ็นต์สวยๆนะครับผม วันนี้ผมทำคลิปผมก็เลย ไม่มีเวลาเลือกห้องสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยมา ทำให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคลิปนี้จะได้กำไรหรือไม่เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างใกล้เคียงกันมากนะครับผม อย่างไรก็ตามนะครับผม ถ้าเราเล่นอย่างมีสติเราก็ได้กำไรอยู่แล้วนะครับผม ก็เริ่มกันเลยนะครับ เทคนิคที่ผมนำมาในวันนี้มันเป็นเทคนิคที่สามารถทบได้นะครับ ส่วนวิธีทบเดี๋ยวผมจะบอกอีกครั้งนะครับผม วันนี้ผมเอาทุนเข้ามาที่270บาทนะครับ ซึ่งเป็นทุนที่น้อยมากๆนะครับผม ทุนในวันนี้นะครับ โอเคผมก็เริ่มลงกันเลยนะครับ ลงไปที่ แถวที่3นะครับผม แล้วก็ลงไปที่ แถวที่1นะผมหรือว่าคอลัมน์นั่นเองนะครับ จากนั้นก็กระจายนะผมวางเลข0 10บาท แล้วก็วางคอมนะครับผมแบบนี้10บาทนะครับ รวมแล้วก็จะเป็น270บาทพอดีนะครับผม ส่วนวิธีทบก็ให้ทบไปที่ คอลัมน์นั่นเองนะครับผมก็คือทบไปเลยนะผม เป็น300นะครับผมคอลัมน์ละ300นะครับส่วนที่เหลือไม่ต้องทบนะครับ แต่วันนี้ผมมีทุนอยู่ที่270บาทนะครับผมก็เลย ไม่มีโอกาสได้ทบนะครับผมความเสี่ยงของผมก็เลยจะมากขึ้นนิดนึงนะครับ โอเคผมรอบที่1ออกเลข2นะผมก็ขาดทุนนะครับผมรอบนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตปั่นทุนคืนมาสักนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมขาดทุนนะครับผม ก็ขาดทุนเยอะอยู่นะครับผม ถ้าเกิดว่ามันออกเลขที่เรา เข้ามาไว้นะครับผมเราก็ขาดทุนไป90บาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอตามทุนคืนนิดนึงนะครับ หลังจากที่ผมตามทุนคืนเสร็จเดี๋ยวเราค่อยมา เริ่มกันใหม่นะครับผม ไม่นานหรอกนะผมตามทุนคืนแป๊บเดียวนะครับประมาณ2รอบนะครับผม คิดว่านะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ออกเลข0แล้วก็ ไม่ออกในส่วนของ แถวที่เราไม่ได้ลงนะครับผม ผมก็ลงเหมือนเดิมนะผมเป็น ในส่วนของคอลัมน์ที่1แล้วก็คอลัมน์ที่3นะครับผม รอบนี้ออกเลข1นะครับ ก็เกือบเหมือนกันนะผมเกือบออกเลข20นะครับ ก็โชคดีไปในรอบนี้ เดี๋ยวผมจะทำการ เล่นให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับผม ท่านผู้ชมยังจำ รูปแบบและหน้าตาที่ผมลงไปตอนแรกได้ใช่ไหมครับผม ในรอบนี้ผมก็จะลงให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับผมเหมือนเดิมนะครับโดยที่ผมจะไม่ลงเลข0นะครับผม จะไม่ลงเลข0นะครับเพราะว่าทุนผมไม่พอนะครับผม โอเคนะครับผมก็จะลงแบบนี้ เราก็มาดูกันว่าผมจะได้กำไรหรือเปล่านะครับผม กำไรรอบนี้ถ้าได้ผมจะไม่นับนะครับผม ผมจะนับเอากำไรที่ผมลง เต็ม270บาทเท่านั้นนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นไปแล้ว นี่รอบนี้รอบที่3นะครับผม ก็มาดูกันนะครับว่า อีก3รอบผมจะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับผม ถ้าทำกำไรได้3รอบติดต่อกันเทคนิคนี้ก็โอเคแล้วนะครับผม สำหรับผมนะครับผมคิดว่าโอเคแล้วนะครับผม เพราะว่าเราไม่มีไม้ทบนะครับถ้าเรามีไม้ทบเราก็จะ นั่งได้นานนะครับผม รอบนี้ก็ออกเลข15นะผมรอบที่3นะครับออกเลข15รอบนี้ผมไม่นับนะผมเพราะว่าผมได้กำไรมาเยอะ กว่าปกตินะครับผม โอเคครับก็ไปที่เดิมนะครับผม รอบนี้ลงเลข0นะครับ แล้วก็ลงคอม32แล้วก็35ไว้นะครับผม เทคนิคในวันนี้เป็นเทคนิคที่มีโอกาสชนะ 100% นะครับผมไม่ใช่ว่าได้กำไร 100% นะครับ โอกาสชนะ 100% มาดูนะผมว่าผมจะ ได้กำไรหรือเปล่าในรอบนี้นะครับ ส่วนกำไรขาดทุนแล้วก็ข้อดีข้อเสียนะครับผม ก็ดูง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันออกในส่วนของคอลัมน์ที่เราได้ทำการ วางเอาไว้ก็คือคอลัมน์ที่1แล้วก็คอลัมน์ที่3นะครับผม ถ้ามันออกขึ้นมานะครับเราจะได้กำไรที่รอบละ30บาท โอเคนะครับผมเราจะได้กำไรที่รอบละ30บาทนะครับ ดูรอบนี้ผม คอยดูนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นมาตรงหน้าจอเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็น300บาทเห็นไหมท่านผู้ชมตรงนี้นะครับผมเราก็ได้กำไรที่30บาทนะครับ และถ้าเกิดว่ามันออกเลข0นะครับผม เราก็จะได้กำไรที่90บาทนะครับ ถ้ามันออกเลขที่เราเข้ามาไว้หรือว่าโหลกลางๆนะขอไปผม หรือว่า คอลัมน์กลางๆนะครับผม เราจะขาดทุนที่90บาทนะครับ ตามทุนคืนก็ประมาณ3รอบนะครับ ถ้าตามทุนคืนแบบผมก็รอบเดียวหรือไม่ก็2รอบประมาณนั้นนะครับผม โอเคผมรอบนี้เราได้มาแล้ว30บาทนะครับก็มาลุ้นอีก2รอบว่าผมจะได้กำไรหรือเปล่านะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะผมว่าสถิติในวันนี้มันไม่ค่อยสวยนะครับผม ระดับมันไม่ ห่างชั้นกันมากนะครับ แต่ว่ามันก็ ยังพอเล่นได้อยู่นะครับผมก็ต้องพึ่งดวงเอาก็แล้วกันนะครับ ออกเลข28โอเคผม ก็ได้กำไรมานะครับ ในรอบที่2นะครับผม กำไรนะผม ไม่นับรวมในรอบที่ผม ขาดทุนรอบแรกแล้วก็รอบที่ผมตามทุนคืนนะครับไม่นับนะครับผม มาดูว่าผมรอบสุดท้ายนะผมว่าผมจะได้กำไรหรือเปล่านะครับถ้ารอบนี้ได้กำไร ผมว่าโอเคเลยนะครับผมก็จะหยุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าขาดทุนผมก็จะหยุดเหมือนกันนะครับผม เหตุผลที่ผมหยุดนะครับก็เพราะว่า ผมสมควรที่จะเสียแล้วนะครับผมเพราะผมเล่นเกินอัตรานะครับผมที่ผมตั้งเอาไว้นะครับผมตั้งเอาไว้ว่าจะเล่นสักประมาณ3รอบถึง5รอบให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม แล้วทีนี้ ผมเสียในรอบแรกเลยนะครับผมก็เลยทำการตามทุนคืนนะครับ ซึ่ง เราเล่นจริงๆนะผมเราห้ามนั่งนานนะครับถ้านั่งนานเราจะขาดทุนนะครับผม ห้ามนั่งนานอย่างเด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นบาคาร่ารูเล็ตก็ตามนะครับผม ไฮโลซิกโบพวกนี้นะผมห้ามนั่งนานนะครับผมเราจะขาดทุน ต่อให้ความเสี่ยงนั้นจะต่ำแค่ไหนก็ขาดทุนได้นะครับ เห็นไหมท่านผู้ชม ออกเลข20นะผมเห็นไหม นี่นะผมคือผลของการนั่งนานนะครับ ถ้าผมหยุดผมก็ได้กำไรไปแล้วนะผมแต่ผมไม่หยุดนะครับผม อยากรู้ว่าในรอบที่3จะได้กำไรหรือไม่นะครับแล้วก็ในวันนี้ผมก็เท่าทุนโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเทคนิคมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ที่รอเธอตรงนี้ มันคงต้องกลายเป็นเพียงลมหายใจ